เส้นทางเกียรติศักดิ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางเกียรติศักดิ์รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับเกียรติภูมิสุภาพบุรุษเตรียมทหาร คุณผู้ชมครับ ในฐานะของประชาชนทั่วไป เวลาเราเห็นทหารตำรวจแต่งเครื่องแบบก็จะดูเรียบร้อย ดูสง่างาม ดูภูมิฐาน ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกในเชิงบวก และเมื่อพวกเขาเหล่านั้นได้แสดงอุปนิสัยที่น่ารักอ่อนน้อม ก็จะยิ่งเป็นที่ยอมรับในสังคมมากยิ่งขึ้นไปอีก และนักเรียนเตรียมทหารทุกคนก็ได้รับการปลูกฝังให้มีความเป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงแบบนี้เช่นกัน ทั้งในยามใส่เครื่องแบบและยามนอกเครื่องแบบ โดยถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนเตรียมทหารอีกด้วยครับ
การสร้างนักเรียนเตรียมทหารให้เป็นสุภาพบุรุษทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และพิทักษ์รักษาประชาชน เป็นปณิธานในการสร้างโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทย ที่นี่คือสถาบันการศึกษาเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีการวางรากฐานระบบการปกครอง และประเพณีปฏิบัติให้กับผู้เรียนตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนเตรียมทหารเพื่อบ่มเพาะอุปนิสัยอันดีจากภายในให้แก่ผู้เรียน ระบบอาวุโสเป็นระบบปฏิบัติที่สร้างไว้สำหรับนักเรียนเตรียมทหาร ปฏิบัติต่อกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง ปลูกฝังให้รู้จักการวางตัวที่เหมาะสมต่อผู้มีอาวุโส นักเรียนเตรียมทหารทุกคนจะถูกสอนให้สำนึกในความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นเสมอ นอกจากการบังคับด้วยกฎระเบียบแล้ว นักเรียนอาวุโสสูงกว่าต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้านความประพฤติ เคร่งครัดระเบียบวินัย มีความเมตตายุติธรรม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นสุภาพบุรุษ ยึดมั่นในคุณลักษณะผู้นำ รวมทั้งเป็นผู้ที่เปิดใจพัฒนาปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ ส่วนนักเรียนอาวุโสน้อยกว่าต้องให้ความเคารพเชื่อฟัง ปฏิบัติตามคำสั่ง นอบน้อมและให้เกียรติต่อผู้ที่มีอาวุโสสูงกว่า มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น เป็นผู้ตามที่ดีและเรียนรู้ตนเองเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนา นอกจากนี้ระบบเกียรติศักดิ์ก็เป็นกระบวนการสำคัญในการค่อยๆหยั่งรากลึกลงในจิตใจของนักเรียนเตรียมทหารให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ดังนั้นนักเรียนเตรียมทหารที่เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ของกองทัพไทยไม่ว่าจะเติบโตไปอยู่เหล่าทัพไหนก็จะมีลักษณะที่สง่างามมีความมั่นคงทางอารมณ์รู้จักการอดทนอดกลั้นไม่ทำให้เสื่อมเสียเกียรติมีความเป็นสุภาพบุรุษตลอดเวลาทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบอีกทั้งยังเป็นผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นและที่สำคัญยังเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์จงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์
คุณผู้ชมครับ หลายคนมักนิยามคำว่าสุภาพบุรุษและลูกผู้ชายใกล้เคียงกัน นั่นก็คือเรื่องของกริยามารยาทที่ดี แต่สำหรับนักเรียนเตรียมทหารจะต้องถูกปลูกฝังให้อยู่ในเนื้อแท้ของชายชาติทหารชายชาติตำรวจ เพราะในวันข้างหน้าพวกเขาเหล่านี้จะต้องรับผิดชอบต่อสังคมและชาติบ้านเมือง วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับศิษย์เก่าของโรงเรียนเตรียมทหาร ที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสำคัญในกองบัญชาการกองทัพไทย ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์จากรั้วของโรงเรียนเตรียมทหารให้ฟังกันครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากศิษย์เก่าของโรงเรียนเตรียมทหารอีกหนึ่งท่านครับ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือทางด้านของท่านพลเอกวรยุทธ์ด้วงกลัดครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับ อยากให้ท่านพูดถึงความภาคภูมิใจของท่านที่ได้มาเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเตรียมทหารหน่อยครับท่าน
ตอนที่ผมตัดสินใจเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยต้องบอกว่า ยุคนั้นเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย
ครับ
บ้านเมืองเรายังไม่เจริญมากนักเผอิญมีรุ่นพี่เขารุ่นประมาณรุ่นแปด ท่านเข้าเตรียมทหารก็ประมาณ สองพันห้าร้อยแปด นะท่านเดินผ่านบ้านผมทุกเสาร์อาทิตย์ ผมก็ไม่เคยมันเป็นใครก็ไม่รู้แต่รู้สึกมันดีอ่ะ และเราเป็นผู้ชายความรักเครื่องแบบอะไรต่างๆนั่นคือจุดแรกที่เราคิดว่า
ครับ
ลองดูสักตั้งหนึ่งมันจะเป็นอะไรไป
โรงเรียนนี้ปลูกฝังอะไรให้กับท่านบ้าง
แรกๆเลยบอกเฮ้ยเราคิดผิดหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่า มันต่างจากการใช้ชีวิตธรรมดาค่อนข้างมากค่อนข้างมากแล้วก็ยุคผมเนี่ยมันจะเป็นยุคที่
ครับ
เป็นนักเรียนที่มีทั้งอยู่ประจำเลยเหมือนกับนักเรียนเตรียมทหารปัจจุบันนี้กับพวกที่ไปกลับผมเป็นกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในประเภทที่ไปกลับแต่เผอิญบ้านผมเนี่ยอยู่ห่างจากโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างไกล
ครับ ครับ
ผมต้องตื่นตีสี่ต้องให้มาถึงโรงเรียนก่อนเจ็ดโมงพวกนักเรียนไปกลับเนี่ยก่อนถึงเจ็ดโมงจะต้องมาถึงโรงเรียนแล้วก็ขากลับผมก็ออกจากโรงเรียนประมาณสักหกโมงเย็น
อ๋อ ครับ
ถึงบ้านก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆกว่าจะนอนก็ประมาณเที่ยงคืน แล้วก็ตื่นตีสี่ใหม่ นั่นแหละคือความโหดอันแรกและที่สำคัญคือโรงเรียนเนี่ยสอนให้เรารู้สึกว่าอย่ายอมแพ้เขาค่อยๆกัดฝันว่าเป็นเป็นผู้ชาย
ครับ
และคิดจะเป็นทหาร คุณต้องมีความอดทนอดกลั้นเกิดความมานะพยายาม
ครับ สุภาพบุรุษพระรามสี่ครับ อยากทราบที่มาที่ไปของคำคำนี้ที่คนทั้งหลายเนี่ยเขาให้สมญานามของนักเรียนเตรียมทหารสุภาพบุรุษพระรามสี่ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ยุคนู้นเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็น ทหารนักเรียนเตรียมทหารก็แต่งมีเครื่องแบบสวยๆ
ครับ
อยู่สองชุดชุดปกติกับชุดพิเศษนะครับอย่างหนึ่งคือเราถูกปลูกฝังให้ต้องอยู่ในระเบียบวินัย การอยู่การเสียสละและก็การช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่าเรา ก็จะมีผู้หญิงเด็กคนชราการขึ้นรถ เราก็ต้องให้ ผู้หญิงขึ้นก่อนให้เด็กขึ้นก่อน นั่นแหละผมว่าเป็นการปลูกฝังที่เขาประทับใจเพราะ
ครับ
เขาบางทีเขาเดินมาปั๊บเรายืนคอยตั้งนานแล้วรถมาก็เชิญขึ้นก่อนนั่นแหละผมว่า เป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้เรา รู้จัก
เสียสละ
ดูแลเสียสละแล้วก็ดูแลผู้ที่อ่อนแอกว่าเรา
ครับ
ก็จะติดนิสัยมาทุกวันนี้
ครับเชื่อว่าหลายคนก็จะรู้ว่าโรงเรียนนี้ปลูกฝังในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ โรงเรียนเตรียมทหารเน้นย้ำเป็นพิเศษคือเรื่องของอุดมการณ์เรื่องของระบบเกียรติศักดิ์เรื่องของระบบอาวุโส ทั้งหมดทั้งปวงที่ผมกล่าวมาเนี่ยหลังจากที่คนจบจากโรงเรียนเตรียมทหารปุ๊บเนี่ยเขาจะได้อะไรจากระบบ ตรงนี้บ้าง
โรงเรียนทหารเราเนี่ยเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ สอนประวัติศาสตร์ค่อนข้างมากพอเราเริ่มเรียนมากๆเราเริ่มรู้ว่า มันจะต้องมีคนที่เสียสละเมื่อเราเข้ามารับผิดชอบประเทศหมายว่าความมั่นคงของประเทศเนี่ย สิ่งต่างๆไม่ว่าระบบกิตติศักดิ์อุดมการณ์ที่เขาปลูกฝังมาความรักชาติเนี่ย มันจะค่อยๆซึมเข้าไปในตัวเรา แล้วก็เมื่อเราต้องรับภารกิจเหล่านี้เนี่ยไอ้สิ่งที่เขาสอนมาตั้งแต่นักเรียนมันจะค่อยๆขึ้นมาว่าคุณจะต้องพาประเทศชาติให้รอดเหมือนที่บรรพบุรุษของเราพาประเทศชาติเรารอดมาจนวันนี้เราต้องรักษาเอาไว้ให้ได้
ท่านครับอยากให้ท่านฝากถึง น้องๆที่กำลังคิดครับอยากจะเป็นนักเรียนเตรียมทหาร อยากให้ท่าน บอก หน่อยว่านี้ให้อะไรมากกว่าที่เราคิด
ถ้าเกิด น้องหรือหลานลูกจะ คิดจะ เรียนต้องมี แรกคือต้อง มั่น เรา ทหาร จะต้องทหารที่ของประเทศได้ เราจะต้องมีความอดทนอดกลั้นที่จะทำให้เกิด เป็นประโยชน์ประเทศชาติได้อันใดที่คุณสละ ถ้าทุกคน เข้ามาเรียนแล้วได้ แล้วยึดว่านั่นคืออุดมการณ์ของเรา แล้วก็ ฝนเองตั้งแต่เรียนจนกระทั่งเรียน ไปตรงนั้นแล้วก็เขาทำงาน เขาจะไปได้ ต้องมั่นใจว่า เป็นคนหนึ่งคิดว่านี่คือสิ่งที่ อยู่ในสาย ในสายที่ว่าเรา มา ทำงานประเทศคือความเป็นผู้ชายที่โรงเรียนทหาร ผมว่าคงไม่มีสาระว่า มั่นใจว่าผู้ชายพอ
ผมเชื่อว่าน้องๆเยาวชนหลายคนนะครับคงได้รู้จัก มากขึ้นจากศิษย์เก่าหรือว่าความภาคของโรงเรียนเตรียมทหารอีกท่านนะ โรงเรียนนี้สอนให้ท่านได้อะไรกว่าที่ท่านนะครับขอบคุณท่านผลดวงมากที่มาเป็นเชิญวันนี้ครับ ใน ที่ได้ร่างแนวสิทธิ ทหารซึ่งเป็นท่านการดับของกองทัพ ยิ่งทำให้เข้ากัน ต่างๆโรงเรียนมากขึ้น เขาจะความยากของการ เตรียม ศึกษาให้ความรู้ความผู้นำให้ ทีม ไปครับหน้า นะ